สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าทุเรียนหมอนทองของแท้ต้องจันทบุรีนะครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศ ตลาดค้าทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับนี่ครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักมากมายนะครับ มีพ่อค้าแม่ขายพ่อซื้อแม่ซื้อนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อทุเรียนซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะครับนี่ครับ คนเยอะมากนะครับดูครับดูคนนะครับ ดูทุเรียนด้วยครับ ทุเรียนสวยๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ จากจันทบุรีนะครับ ทุเรียนหมอนทองของแท้ต้องจันทบุรีนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศ ตลาดค้าทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับมาสู่ตลาดไทยครับผมนี่ครับ
วางมาเลย วางมาดิ
นี่ครับวิธีการเคาะครับผม การเคาะคัดแยกนะครับนี่ครับทุเรียนสวยๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีตั้งแต่ราคาหลัก สิบนะครับหลักแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสูงสุดแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ตลาดค้าทุเรียนหมอนทองของแท้ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ บรรยากาศคึกคักมากมายนะครับมีบรรดาพ่อค้าแม่ขายนะครับพ่อซื้อแม่ซื้อนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อไปกินซื้อไปขายส่วนมากจะซื้อไปขายนะครับซื้อไปขาย เป็นตลาดกลางค้าส่งนะครับทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดนะที่ร้านเฮียนิดเจ๊โจ๊กนะครับนี่ครับบรรยากาศ เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ ผู้คนมากมายนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อทุเรียนนะครับซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับใครต้องการทุเรียนนะครับเบอร์สวยครับผม ราคาไม่แพงนะครับปีนี้นะครับ ราคาดีมากดีสำหรับผู้บริโภคนะครับดีสำหรับคนที่จะซื้อไปกิน ซื้อไปขายนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมาย ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ เป็นบรรยากาศตลาดค้าทุเรียนนะครับหมอนทองของแท้นะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับดูครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ สดๆนะครับบรรยากาศสดๆนะครับจากตลาด ค้าทุเรียนหมอนทองนะครับสด สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับดูครับนี่ครับ เยอะมาก ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ ทุเรียนหมอนทองของแท้ต้องจันทบุรีเนี่ยนี่ร้านขวัญชัยระยองครับผมนี่ครับ สุดยอดมากครับ เยอะแยะมากมาย ยิ่งใหญ่ตะกรานตานะครับ สวยงามมากมายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทุเรียนปีนี้ ก็ดีใจยินดีกับผู้บริโภคนะครับ ที่จะได้รับประทานทุเรียนกันนะครับ เพราะว่าทุเรียนก็ถือว่าเป็นผลไม้อันดับหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับที่ คนพูดง่ายๆว่าชอบรับประทานนะครับ ดูครับดูบรรยากาศคึกคักมากมายคนเยอะมาก พามาชมบรรยากาศนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ชมบรรยากาศตลาดค้า ทุเรียนหมอนทองของแท้นะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ มีมากมายหลายร้านนะครับ ให้เลือกนะครับ ชอบอกชอบใจร้านไหน ถูกใจร้านไหนก็ขอเชิญได้เลยนะครับ ลูกใหญ่ครับผม ไม่ไม่คลอทุเรียน เบอร์เลนี้จะถูกที่สุดนะครับ ราคาก็ประมาณเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท ขายกันยกเข่งนะครับ เหมาเข่งกันไปเลยนะ มีทุกราคานะครับ ให้เลือกครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้าทุเรียนหมอนทองของแท้ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ ตลาดไทยครับผมนะตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทยนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ มากมาย ทุเรียนหมอนทองของแท้ต้องจันทบุรีเท่านั้นนะครับ จันทบุรีระยองนะครับ หวานมันหอมนะฮะ มีเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นร้านเจ๊เบนนะครับ เบอร์เลครับผมนี่ครับ เบอร์เล ราคาไม่แพงนะครับ เบอร์เลก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทครับผม เบอร์สวยก็มีครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ